อ่ามาเจอกันอ <Bond> <t ans pakai> <s izing web> sure like ีกแล้วสุขสบายดีบรรดาท่านไม่เนี้ยขอบคุณใจที่ไม้แนะนําเกี่ยวกับการดูข้อมูลทางดีวีซีเพราะว่ามันเอ่อมีปัญหาไรชาติว่าอยากเก็บให้ปัญหาดังกล่าววัวไวรัสกินไฟล์นะเราสามารถดูข้อมูลได้แล้วกัทั้งโมบิโปรแกรมทั้งอยู่่างไกลทางคอมพิวเตอร์แล้วก็ทั้งย่างไกลโซนปัญหาดังกล่าวเราสามารถแก็บให้เองได้ โดยการเข้าไปขั้นตอนในการจะตั้งปฏิบัติเป็นอะไรเข้ามาติดตามกันเลยรายละเอียดเมนเขาจะเข้าไปที่เนาะขั้นตอนการจะตัง้ตงปฏิบัติเข้าไปที่ปุ่ม start พิมพ์คําวา่า CMD enter ปั๊บจะเห็นปุ่มอหน้าตาของคอมัดพร้อมเนาะในที่นี้เราจะทิมพ์ คำว่าพิมพ์ส่งเจงส่งขาเนาะส่งดรายยูเอสบีเมนส่งเด้อดรายเจนะเดี๋ยววิดีทีดีวีอวิดีโอพิมพ์เจเข้า,า, song, Jay, song dry, Jay, ขาไปนะครับ uh, mm hmm. แล้วก็ตามไปด้วยซีมิคอลอนเอนเตอ่าจะเป็น drive USB ของเวาแล้วหลังจากนั้นเ้าจะเข้าไปที่อ่า uh, แล้วก็พิมพ์คำว่า a trip uh, a trip sampai dua look is uh, hewan look it's hewan look uh, yawa. select running sled is one e แลปสแ e ปอีสสแลปอีสยาว e l e c t ูอ่าในที่นี้เ,เข้ามาบังคืนว่าอันด์ดรอว์อของเขาเนี่ยวางไทบอกอ่าปัจจุบันเ่าเห็นข้อมูลยังเลยมาสังเกตเห็นว่าข้อมูลมันวางเปล่าแต่ว่าข้อมูลยืนที่อยู่ใน d r i v e อี เมนคองโนนที่ไวลัเสียงใหมนะ่ไเวลาจะบริกินไฟทั้งหมดเจะเวลาเ,เลสี่ยงไว้จเชือมรัศมเขาไปยด่ที property สังเกตเห็นว่า u s e s p สเปเนาะใส่หนึ T ่งจุดซีฟิาไปแล้วก็ฟรีสเปิไรที่งขอางอทีว่ามีส่วที่สามิกไปเแสดงว่าโองโนนเขาจะยังลุงเรือ,อยังวนเดียแต่ว่าเวลาเสียงไฟ ซื่อๆนาจะมาเขากับพื่นพีอนานาตานเขามาดร้อมอ่าแล้วพิมพ์คำสัง่งก,ก็บบน,ะะออกกนือ enter ลบ h ลบ h ลบ r ลบ slash s s l e c t b แล้วก็ enter ครับมาหนึ่งอ่าโล่ค่อยสักคู่ประเดี๋ยวจะเจะเห็นข้อม,ขมูลของประกขึ้นมา ว่า,าขอ้อ,ขอพิจารณาข้อมูลผลข้อมูลต่างๆจะส่งมาให้ส่งระอย่างนึงการปฏิาการเหตุวิธีนีเนาะที่ว่าจะง่ายได้ครับผู้ที่ว่าทั้งมือใหม่ที่ว่าต้องการผูกข้อมูลด้วยตัวเองที่ว่ามันมีโปรแกรมก,กระสืออย่างครับผู้นักเรียนโดยทั่วไปแล้วก็ทั้งผู้รับ พลังงานที่นำใส่คอมพิวเตอร์แก่ต้องการของข้อมูลวิธีนี้พัสดกง่ายดายถ้าจะรอถานรอดข้อมูลแป๊บหนึ่งเพื่อเดี๋ยวคอมพิวเตอร์กำลงงังประมวลอยู่อ่าปะมาวนี่อันนี้มันข้อมูลของแบบของดรายาราย,ยูสบเราอมไป รากฏว่าโฉบเป็นมาอ่าสงสมัติกดขึ้นว่าแมนเทอร์ตามข้อมูลที่มันใส่หนึ่งจุดสี่กิกะไบต์อ่าหนึ่จุดสี่เนาะหนึ่ตามที่เขา property บดนึ่งจุดสี่กิกะไบนคนจริงอันนี้มันเี่ว่าเป็นอันสาเร็จเนาะสมเร็จจะปรากฏอ่าดรอว USB ของเขายเป็นเดิมเพื่อว่า ให้โปรดที่จะใส่คำสั่งต่อไปถ้าว่ามีเรีอ่อนอื่นอันนี้มันจะเป็นขั้นตอนในการนำใส่คอ,อมมานด์พรอมเพื่องมือในการคูข้อมูลถ้าว่าบรรดาทานสนใจกรสสมกดติดตามกด subscribe กดกระดิง่งเพื่อจะได้รับสมคลิปต,ต่อไปอขอขอบใจนะ